สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยครับผมกับช่อง สองผู้เฒ่าพากิน Channel พาพี่พะหลอกก็เจ็บแสบแล้วกันคือเก่าคือเดิมครับมื้อนี้ มีอย่างให้กินเนาะแม่บ้านเนาะ
นี่จ้ะไก่ทอดกระเทียมจ้ะจิ้มซอสมะขาม อันนี้มีแจ่วปลาแดกนำค่ะ แค็ปหมูกรอบ
ครับบ่หลายหรอกเนาะพี่น้องเนาะ อาหารทำเห็นเนาะพี่น้องก่อนอื่นขอขอบคุณ
กินง่ายๆพี่น้อง
พี่น้องมองไปเฮาที่เขามาติดตามรับชมช่องสองผู้เฒ่าเช่นนั้นก็ขอขอบคุณพี่น้องสู่ผู้ทุกคนไว้ณโอกาสนี้ครับผมกลับมา ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องสองผู้เฒ่าเด้อครับพี่น้องเบิ่งแย่งกันเอาเนาะ
อืม
ครับผมฝากพี่ฝากน้องเฮาสู่ผู้ทุกคนมาพี่น้อง เอาไลค์ฮะติดตามกันครับผม อาหารตามที่เห็นนี่แหละพี่น้องมื้อนี้ ว่าสิจัดเบาๆว่าสิกินข้าวต้มมื้อละพี่น้อง ที่ภรรยาไปเฮ็ดไก่ให้กิน
ไก่ก็ข้าวเหนียวพี่น้อง
เด้อพี่น้องนะ ไก่ทอด กระเทียม
มีหอมทอดน้ำ
อืม
โรย อืมนี่จิ้มแซ่บ
เผ็ด
อื้อหือเข้ากัน
คือหลายบ่มีตำเนาะพี่น้อง อืม
บ่ตำอย่างงดจังมือพี่น้อง
หมดตำทั้งมือเลย อืม แค็ปหมูกรอบอืม อืม เจ้า
อืม อืมซอสแซ่บ
เด็ดขนาดนี้
อืม อืม หอมเจียว กระเทียมเจียวพี่น้อง ต้องกับ อืม
โอ้ยพี่น้องโอ้ย
อืมแซ่บหลาย
แม่บ้าน กินให้แม่บ้าน
ครับ บริการหัวมือ
โอ้ย
หอมเจียวกระเทียมเจียวแซ่บๆเนี่ย
โอ้โห มันจะขัดบ่พี่น้องนะ
มื้อนี้กินไก่พี่น้อง
อืม
มาสัก โอ้ย
เด็ดเนาะ
กินก็หอม อืม เทียมเจียว
อืม หอมดี
กินซอสมันเข้ากัน อืม
ซอสบักขามครับ อืม
บ่
หอม
บ่สมมัก
อืม
พอดี
เด็ด ฝนคงจะตกเลยพี่น้องไปหันมดลบแห้ง ก็บ่อยๆเพราะลำไส้
ไปมาวัดหนึ่ง
อืม
พรมแห้งพวก อืม
ตกลงไหลๆมากเลยผมนะ ตกมาพ่มดินเนี่ยพ่อของงามๆ กับหมูกรอบน้อง อืม
ไก่กรอบๆนุ่มๆเนี่ย
ไป
เข้ากันกับซอสมะขาม
อืม อืมเดี๋ยว
อืม
อืม
หอมเจียวกระเทียมเจียว
อืม
เจียวไม่ไหม้มันหอมนะเชียว
อืม
อืม
กินได้ดีเลยพี่น้อง หอมเจียวเทียมเจียว ตัวหลายๆอย่าง หอมเลย
จ้ะจ้ะ
เดือดเนาะ
ซอสเจียวหวานๆ บ่เผ็ดเนาะ เผ็ดหน่อยจิ้มได้
อืม
วางไว้ก่อน น้ำมือยัง
เด็ดเนาะ มันจะกินอ่ะ เจ้าดีนะรูดเลย กูมือเล็กกินเอาเนาะเออ เปล่ากินเริ่มเนาะ กู กำลังคือ แถวเขาสมบูรณ์จะดีหรอกพี่น้อง
จิ้มน้ำซอสซื่อๆก็แซ่บข้าวเหนียว
ดูเนี่ย
เป็นก็บักขามหวาน
อืม เนาะ
อืมหอม
เด็ด
พอแล้ว
อืม อ๋อ
คือเป็น เอาบิกล้วยเนี่ย
อืม
มือบ่ถึง อืม สั่นไปหน่อย
ว่าฮะ
อืม
บ่
พอแล้ว อยากกินกล้วยพี่น้อง หน่อยหน่อยหวานหวาน ข้าวเหนียวจิ้มซอสก็แซ่บ
อืม
หอมคือบักขามหวาน
อืม อืมลอง อืม
แซ่บแล้วบัดนี้ อืม
อืม หอมเลย
แนวมันเข้ากัน
อ่ะ มันก็
เจ็บแบบนี้
มันฝนเป็นไข่บ่มักแล้วพี่น้อง
กินนี่บ่มัก
อืม กินกระเทียมจะบ่ถือกับไข่วัด
กินก็หอมกับกระเทียมแซ่บ อ้อ
แบบเลย ใบกล้วยพี่น้อง กล้วยกับเปลือกบางบางพี่น้องหวาน
หวาน
อืม หวานดีพี่น้อง
เป็นกล้วยสวน
อืม อืม จำได้
อืมบ้าบักขามนี่
อืมชอบ ร่วงฮะ อืม
กินน้ำแซ่บเนาะกินซอส
เด็ดมาก
น้ำจิ้มมันแซ่บ
ครับพี่น้องก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็ขอขอบคุณพี่น้องบอกไปเฮาทุกผู้ทุกคนเนาะที่แวะเข้ามารับชมช่องของเขาที่นั่นก็ขอขอบคุณ ไปในโอกาสนี้ครับผมฝากพี่ฝากน้องเฮากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปจากช่องสองผู้เฒ่า Channel เนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่ฝากน้องเบิ่งคลิปช่องสองผู้เฒ่าจบเด้อครับพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะ อีพีนี้ก็แซ่บๆกันครับผมปิดคลิปไปตามนี้ครับผมสวัสดีครั
สวัสดีจ้า
บ